ชื่อจริยาอินทศมีนะคะ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นค่ะ ก็รับราชการมาทั้งหมด สามสิบแปด ปีนะคะ แล้วก็รับราชการที่กรมอนามัยเนี่ยรวมแล้วทั้งสิ้นก็ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อกาญจนาเหลืองอุบล ชื่อเล่นชื่อจิ๋มนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นค่ะ ทำงานที่ศูนย์อนามัยมาก็ สามสิบแปด ปี หก เดือนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ทิพประภาตาชูนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่อุหรือป้าอุของน้องๆนะคะ พี่ก็ทำงานมาตั้งแต่ วันที่สองเมษายนสองห้าสองเจ็ดนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เกิดเลยนะคะ อายุราชการถึงวันเกษียณของพี่อุก็อยู่ที่ สามสิบเก้า ปี ห้า เดือนกับอีก ยี่สิบหก วันเลยนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ กันยานะคะ ซึ่ง ตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ ปฏิบัติงานที่คลินิกสุขภาพเด็กดีนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อกัลยาทองธีรกุลนะคะตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานครั้งสุดท้ายนี่ที่ คลินิกส่งเสริมสุขภาพ ทำงานที่ศูนย์อนามัยที่เจ็ดมาสามสิบหกปี
สวัสดีค่ะ พี่พิกุลปทุมชัยนะคะ ชื่อเล่นพี่กุลหรือกุลก็ได้นะคะ ปฏิบัติงานที่งานการเงินและบัญชีค่ะ ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นนะคะ รับราชการมาแล้ว สามสิบ ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เล็กสุวิไลสิริแก่นชายนะคะ พนักงานธุรการสสามค่ะ ปฏิบัติงานที่ห้องแลบค่ะ พี่เล็กทำงานที่ศูนย์อนามัยที่เจ็ดของเรามาทั้งหมด สามสิบ ปีนะคะ
ชื่อเรือนพรเกิดสมบุญค่ะ พี่มวลค่ะ ทำงานที่คลังพัสดุรับราชการมาแล้ว สามสิบ ปีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิมิตปันนมังนะครับ <coughs> ตำแหน่งพนักงานรับโทรศัพท์ ทำงานที่ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ตั้งแต่ปลายปี สามหก นะครับ ทำงานในตำแหน่งนี้มาตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานเลย ไม่ได้ย้ายไปไหน นั่งรับโทรศัพท์อย่างเดียว เป็นงานที่บริการให้กับลูกค้าที่มาติดต่อกับหน่วยงานของเรา นะครับ ตัวนี้
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงช วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล
พอตัวเองได้ขึ้นอยู่เป็นผู้บริหารแล้วก็รู้สึกว่าโอกาสที่ได้ตัดสินใจก็มีมากขึ้นถึงแม้ว่าจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าสิ่งที่เราเป็นความตั้งใจนั้นก็คือเราอยากให้มันดีที่สุด ค่ะแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขนั้นเราก็ฟังเสียง ฟังเสียงน้องๆอยู่เหมือนกันนะคะว่า feedback เป็นยังไงแล้วก็ ทำให้เราได้กลับมาปรับปรุงหรือคิดคิดคิดตามเสมอได้แหละว่าดีไหมนะที่พูดไปเมื่อวานหรือที่ทำไปเมื่อวานก็จะคิดแบบนี้เสมอค่ะวันนี้ก็เดินทางจนถึงอีกไม่กี่วันก็เกษียณนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ตัวเองเดินมาถึงจุดนี้ได้โดย โดยสวัสดิภาพค่ะถึงแม้จะว่าจะผ่านขวากน้ำหรือว่า มีทั้งดีและไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตการทำงานแต่ก็ สิ่งที่ไม่ดีเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็ทำให้เราได้เดินทางถึงจุดนี้ก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ตัวเองภูมิใจแล้วแล้วก็ได้เดินทางถึงจุดสูงสุดของความเป็นวิชาชีพพยาบาลคือเป็นหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลค่ะ
เวลาพี่เล็ก เหนื่อยหรือท้อกับงานที่เราทำอยู่ทุกวัน พี่เล็กก็จะนึกถึงคนที่เขาลำบากกว่าเราเพราะว่า คนที่เขาลำบากกว่าเราเขาหาเช้ากินค่ำบางทีที่อยู่ที่อาศัยไม่มีแต่เราน่ะหาวันนี้เรากินได้ตลอดชีวิตค่ะขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำ เพราะทุกอย่าง ไม่มีอะไรแน่นอนทั้งสุขและทุกข์มันถือว่าพี่เล็กถือว่ามันเป็นหน้าที่ของพี่เล็กที่จะต้องทำ
สิ่งที่สำคัญในการทำงานประจำก็คือต้องคิดบวกค่ะ คิดบวกก็คือไม่ไม่ใช่หลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา แต่ว่าหาวิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ร่วมกับมันให้ได้นะคะ
พี่มวลทำงานแบบชิวๆอ่ะแบบว่า ตั้งใจทำงาน ให้เกิดผลสำเร็จน่ะ ก็เลยลืมนึกไปว่าเอามันเหนื่อยมันมันล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ มันมันมันอยู่ที่ความคิดของเราเน่ะเนาะความเหนื่อยความล้า แต่แต่พี่มวลไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าพี่มวลรักแล้วก็ชอบ ชอบทำงาน ให้มันสำเร็จ
สำหรับในเรื่องของความภาคภูมิใจในการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามินะคะที่ จังหวัดพังงานะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ในเรื่องของการออกปฏิบัติงานในฐานะ แพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ พอสวนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ การ ทำงานนะคะ ทางด้านวิชาการก็ได้รับรางวัลนะคะการประกวดทางวิชาการนะคะดีเด่นนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะในชีวิตราชการก็ได้รับ รางวัลเป็นข้าราชการดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สำหรับเรื่องประทับใจในการทำงานที่ศูนย์อนามัยนี้นะคะ ก็คือเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องค่ะ แล้วก็ความเมตตาของท่านผอ.ที่ผ่านๆมาจะดูแลเราเหมือนพ่อแม่ดูแลลูกนะคะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็รักองค์กรผูกพันกับองค์กรนะคะ
สำหรับเรื่องราวที่ประทับใจ ในการทำงานเนาะก็มีหลายเรื่องนะคะอันแรกก็ได้รับการคัดเลือกเป็นครูคลินิกดีเด่นนะคะเมื่อปีน่าจะประมาณปีหกสี่นะคะช่วงโควิดที่สำคัญก็คือ ช่วงวิกฤตโควิดเนาะที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็พวกเราก็หนักกันมากนะคะทั้งเรื่องของเอ่อการช่วยของเอ่อหน่วยวัคซีนแล้วก็ การออกสวอปนะคะการออกเก็บสวอปของเอ่อตาม hospital นะคะอันนี้ก็ก็จะอยู่ในทีมของ ไอ ซี นะคะแล้วก็อันนึงก็ไปช่วยเกี่ยวกับ ออกตรวจ มะเร็งเต้านมของมูลนิธิ กาญจนบารมีนะคะอันนี้ก็จะเป็นความประทับใจที่ที่สามารถที่จะ ได้ช่วย ได้ช่วยในการที่จะดูแลสุขภาพของผู้คนนะคะตรงนี้
ที่ประทับใจมากๆก็คือเหตุการณ์โควิดนะคะที่เรามีโอกาสได้ช่วย ช่วยทั้งเพื่อนร่วมวิชาชีพ แล้วก็ช่วยทั้งสังคมนะคะได้ชักชวนน้องๆออกไปช่วยกับ โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะซึ่งเราก็ทราบว่าเพื่อนร่วมวิชาชีพของเรา มีการติดเชื้อกันประเภทยกวอร์ดเป็นหลายร้อยคนนะคะภาระงานที่เราทราบอยู่แล้วโรงพยาบาลขอนแก่นหนักกว่าเราเยอะท่านที่ได้ไปช่วยงานที่โรงพยาบาลขอนแก่นก็คงจะภูมิใจไม่น้อยกับที่ตัวเองภูมิใจนี่แหละนะคะที่ที่ได้ช่วยเพื่อนนะคะ
ประทับใจ งานที่ได้รับผิดชอบ ถึงมันจะหนักแต่มันก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเราทำด้วยใจ เนาะเราเต็มใจที่จะทำที่จะให้บริการประทับใจตรงจุดนี้ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มทำงานมา ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เรามีเพื่อน ร่วมงาน <coughs> ที่ดี เราก็ มีความสุข นะครับตัวนี้ ทำกับเพื่อน ที่ มีความสุขแล้วเนี่ยมันก็เพลิดเพลิน ไปเรื่อยๆ <coughs> โดยแปลว่า เราไม่เหนื่อยกับการทำงาน ในการที่จะให้บริการกับ ลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานของเรา ตัวนี้ ก็มีความสุขประทับใจมากนะครับตัวนี้ ประทับใจ
พี่เล็กอยากฝากถึงน้องๆที่ยังทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรค อะไรยังไงขอให้มีความอดทนแล้วเราจะผ่านตรงนั้นไปได้พี่เล็กเชื่ออย่างนั้น พี่เล็กขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ทำงานร่วมกับน้องๆ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก แต่น้องๆก็ยังอยู่ในความทรงจำของพี่ตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ
สำหรับน้องๆที่ที่ทำงานอยู่นะคะ ก็ก็ไม่มีอะไรมากพี่มวลว่าเด็กทุกวันนี้นะเก่ง เก่งมากสิ่งตาน้อยดูแป๊บเดียวเขาก็ทำได้แล้วอ่ะอืมแต่พี่มนต์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ขอให้ทำงานด้วยใจรัก ในการให้บริการ นะครับตัวนี้ ทำด้วยความเต็มใจ แล้วเราจะมีความสุขในด้านบริการตลอดไป นะครับฝากถึงน้องๆด้วยทุกคนนะครับ
เราในฐานะที่เราเป็นข้าราชการนะคะเราก็ต้อง มีความตั้งใจนะคะแล้วก็เสียสละมุ่งมั่นในการดำเนินงานในชีวิตตัวเองที่ดำเนินงานมาเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าการทำดีไม่มีท้อนะคะตั้งใจที่จะทำความดีต่อไปนะคะถึงจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเรารู้สึก ว่ามันเป็นการทำความดีมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขนะคะแล้วก็หายเหนื่อยก็คงฝากน้องๆไว้ว่า อย่าท้อถอยนะคะในการที่จะทำความดีหรือในการที่จะเป็นคนดีนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นผลแต่ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราสุขใจค่ะ
ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะให้ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ ปล่อยวางในผลที่จะเกิดขึ้นพี่จะขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
ที่อยากจะฝากถึงน้องๆเนาะ เอ่ออันแรกก็เรื่องของการมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรนะคะแล้วก็มีความคิดบวกให้แก่กันนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อการใช้หลักพรหมวิหารสี่ในการทำงานนะคะคือการมีเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขานะคะตรงนี้เราก็จะทำให้เรามีการทำงานได้อย่างมีความสุข ให้ทนอดและอดทนนะคะ ซึ่ง มันก็จะเป็น คาถาปราบมารของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้โดยที่ เราไม่มีความเครียดในการทำงานนะคะขอให้ทุกคนผ่านผ่านเรื่องร้ายๆที่เข้ามา ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนนะคะให้ให้สามารถที่จะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะคะแล้วก็ให้ อยู่ทำงานต่อไปถึงวันเกษียณเหมือนพี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้กำลังใจน้องๆนะคะว่าให้สู้ต่อไป ค่ะความสำเร็จนั้นมันอาจจะต้องผ่านขวากหนามมาบ้างก็ก็ให้อดทนนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเปรียบเทียบกับใครนะคะที่ผ่านมาบทเรียนของเราก็เห็นอยู่ว่าการทำงานมักจะมีการเปรียบเทียบบ่อยมากซึ่งพี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะมันเป็นความภูมิใจที่อยู่ในตัวเราเองถึงไม่มีใครชื่นชมตัวเองก็ต้องชื่นชมตัวเองนะคะ คนที่ให้คุณค่าตัวเองได้ดีที่สุดคือตัวเรานะคะไม่ไม่ต้องรอจากคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ พยายามหางานเข้ามาในตัวให้มากที่สุดไม่อยากให้ปฏิเสธงานนะคะนั่นก็คือคือ มันเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองพอพอเธอทำงานถึงวันเกษียณเนี่ยแหละมันจะพูดได้เลยว่าเราทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีมีเกียรติ ค่ะแล้วความภูมิใจก็ตามมานะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็มีระเบียบทางการเงินนะคะแล้วชีวิตหลังเกษียณก็จะได้สุขสบายค่ะก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา
สัญญา
จดจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ
ฉันจะทบทวน
ฉันจะทบทวน
เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ